เผยธุรกิจที่คนตกงานเยอะที่สุดในปี 2024 ในช่วงตลอดปี 2024 นะคะ พวกเราคงเคยได้ยินข่าวการเลิกจ้างตกงาน กิจการปิดตัวกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมคะว่าธุรกิจไหนบ้างที่มียอดคนตกงานสูงที่สุด คุยกันต่อใน Job Talk News ค่ะ วิกฤตคนตกงานนะคะ ยังเป็นที่จับตามองในปี 2024 ธุรกิจที่คาดว่าจะมียอดคนตกงานมากที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยี AI เศรษฐกิจ และรวมไปถึงพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ และจากข้อมูลยอดคนตกงานที่ผ่านมานะคะ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มธุรกิจไหนบ้างเรามาดูกันค่ะ 1. กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิต ผลกระทบหลักๆ เกิดจากการเข้ามาของเทคโนโลยีทำให้โรงงานหลายแห่งในสายงานการผลิตนะคะ เริ่มใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติแทนที่ใช้แรงงานคนมากขึ้นค่ะ จึงทำให้การลดจำนวนพนักงานในสายงานการผลิตลง เป็นอีกวิธีหนึ่งในการช่วยลดต้นทุนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานที่ใช้ทักษะต่ำ มีการทำงานแบบซ้ำซาก จึงทำให้แรงงานกลุ่มนี้นะคะ เสี่ยงต่อการตกงานสูงที่สุด เพราะเนื่องจากเครื่องจักรสามารถทำงานได้เร็วและแม่นยำกว่าค่ะ 2. ธุรกิจค้าปลีกขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าธุรกิจค้าปลีกซบเซาลงมาก เพราะต้องเผชิญกับปัญหาทั้งด้านของเศรษฐกิจและคู่แข่งที่มีเพิ่มขึ้นค่ะ ที่สำคัญการเติบโตของอีคอมเมิร์ซนะคะ และการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค ยังทำให้ร้านค้าปลีกรูปแบบเดิมต้องเผชิญกับความท้าทายที่มีมากขึ้นค่ะ และรวมไปถึงห้างสรรพสินค้าและร้านค้าขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถปรับตัวเข้าสู่การขายออนไลน์ได้จำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานและปิดกิจการลงนะคะทำให้พนักงานขายจำนวนมากตกงานค่ะ 3. ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง ผลกระทบเกิดจากความชะลอตัวของความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ และปัจจัยทางเศรษฐกิจเช่น อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้นทำให้การกู้ซื้อบ้านและคอนโดมิเนียมยากขึ้นค่ะ ส่งผลให้ความต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ลดลงนะคะทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างต้องชะลอการลงทุนและลดจำนวนโครงการใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะ ที่ขาดสภาพคล่องทางการเงินจำเป็นต้องปิดกิจการลงและอาจจะต้องเลิกจ้างพนักงานเป็นจำนวนมากค่ะ 4. ธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยว นอกจากผลพวงที่เกิดจากโควิด -19 นะคะทำให้โรงแรมหลายแห่งต้องปิดตัวลง และทำให้บางแห่งอาจจะต้องฟื้นตัวยากค่ะ และเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ต้องชะลอการจ้างพนักงานใหม่ค่ะ และรวมไปถึงผลกระทบที่เกิดจากการใช้เทคโนโลยีนะคะ ที่เข้ามาช่วยในส่วนงานบริการมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การใช้ระบบเช็คอินอัตโนมัติ และบริการจองโรงแรมออนไลน์ทำให้ความต้องการพนักงานบริการในโรงแรมลดลงค่ะ 5. ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ ผลกระทบหลักๆนะคะ เกิดจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะ และสื่อดิจิตอลเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทำให้สื่อสิ่งพิมพ์อย่างเช่น หนังสือพิมพ์นิตยสาร และรวมไปถึงโฆษณาทางทีวีและวิทยุได้รับความนิยมน้อยลงค่ะ ส่งผลให้สำนักพิมพ์นะคะ และบริษัทโฆษณารูปแบบเดิมที่ไม่สามารถแข่งขันในโลกของดิจิตอลได้จำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานลงเหลือไว้แต่พนักงานที่มีความสามารถและสามารถปรับตัวได้ค่ะ นี่เป็นเพียงบางกลุ่มธุรกิจที่มีการปิดกิจการ และเลิกจ้างพนักงานมากที่สุด เพราะยังมีอีกหลายธุรกิจนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเทคโนโลยี พฤติกรรมผู้บริโภค และรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเศรษฐกิจค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลาย ๆ ธุรกิจกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News หรือว่ากดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ